นี่คือน้อง ขวัญใจ ขวัญใจเดินมากับพี่ แม่ผสมสี ขวัญใจแม่ผสมสี ด้านนี้ใครเอ่ยน้องสีทองเล็ก น้องสีทองเล็กเล่นกับพี่ สีทอง สีทองน้อย พี่ลิขิตครับพี่ลิขิต พี่กุลแก้วค่ะ คุณแก้วยังเล่นอยู่คนเดียวเหรอ พี่กุลแก้ว พี่ลิขิต พี่ลิขิตเล่นอะไรกันครับ พี่ลิขิตพี่กุลแก้ว บุญเรือง พี่สมัย พี่สมัย ชอบปากกา พี่สีนม พี่สีนม พี่สีนมมาเล่นกับช่อปากกา สีนมช่อปากกา บุญเรือง สีนม พี่สมัย สีอ่อนหางมน สีอ่อนหางมน น้องขวัญใจขวัญตา ขวัญฤดี ขวัญฤดีค่ะ ขวัญฤดีเล่นอะไรคะ ขวัญฤดี ขวัญฤดีอยู่ในนั้น อยู่ในนั้นอยู่ในนั้นนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครเนี่ย นวรัตน์ นวรัตน์เล่นกับน้องเหรอคะ นวรัตน์แม่นวรัตน์เล่นกับลูกหลานนวรัตน์ ขวัญตา ขวัญตา ใครเนี่ยอุ้ยสมบัติ สมบัติอ้วนตุ๊บตับเลยอ้วนตุ๊บตับเลยสมบัติ สมบัติแม่พ่อ หนุ่มพ่อหนุ่ม สีอ่อนหางมน ขวัญตาขวัญใจขวัญฤดีเล่นกับพี่ บุญเรือง อยู่ในนี้เหรอครับ อยู่นี้เหรอคะ เล่นอะไรกันคะ อุ้ยเล่นซ่อนแอบ <laughs> เล่นซ่อนแอบซ่อนหา เล่นซ่อนแอบซ่อนหากันอยู่ตรงนี้ครับ สมบัติสมบัติ สมบัติมาเล่นกับน้องทองเล็ก น้องทองเล็กพี่สมบัติเล่นกับน้องทองเล็กหน่อยค่ะเดินหนีแล้ว น้องทองเล็ก เล่นกับพี่สีหนุ่มก็ได้ พี่สีหนุ่ม เล่นสีหนุ่ม พี่สมัย พี่สมัย ลิขิตครับอลิขิต พี่กุลแก้วค่ะ แม่ผสมสีค่ะ ผสมสี แม่ผสมสีเสริมสวย พี่เพชรดำ พี่เพชรดำ ไพโรจน์แม่สีน้ำน้อย แม่ผสมสี ไพโรจน์ ไพโรจน์ครับ